ไป
ไปไป
ไปให้ก้อนตลอดแล้วก็กินนี่บัดนี้ น้อย
หน่วย
อาจารย์เสือก็เป็นแนวนี้คุณดูไว้คุณดูไว้
มาอย่าง
แดกแล้ว
เออ
ไม่กินดอก
ที่เดือ
เอาบ่เข้ามาสิโอ้ยบ่เข้ามาจ้ะ
ที่ไหนที่ไหน
ไปกักไปก่อนนะเฮา
มันเนี่ยเขา
คืออาจารย์คือ
มันเนี่ยนี่
ลำสวยแต่ว่าลำสวยแต่ว่าตั้งได้ลำ
เอาได้เอาดีๆเอาดี
เอาเบสบอล
ไปนี่ก่อนเฮา
มาล่อไหมขึ้นไปอีกไหมขึ้นไปสุดเลยไหมตัวนั้นไหม
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
มาล่อไหม
เอาไปคุณมันจะไปใส่
เราแตกแล้วตัวนั้นน่ะสามตัวแตกแท้ตัวละ
มาทำอะไร
ต่อมา โอ้ฟ้าวเด้
มีตายางตัวนั้นน่ะเข้า
เราบ่มีตายางเหมือนนั้น
เออเข้ายางงุ่ม
ปล่อยเขาปล่อยเขา เอาไปนี่ก็ได้
ตัววะ
ต่อเฮาก็กินเนาะไปเฮาทางนี้ กินเฮา ที่ไปใส่มาหลอกล่อนี่
มึงจะไปใส่ มึงขับมานี่คือเก่าเหรอมึงจะไปใส่
ไปเอา
ไปเดี๋ยวไปไหนเอา
ไปใส่
เอาไกลถึง
นะกูกินก่อนที่เขาเหรอแม่ กล้องก็ยัง
แล้วเขาว่าได้ดอกได้รถอาจารย์แล้วเขาฮอดว่าได้ดอก
เอา
เป็นหยัง
ไป
เป็นหยัง
กิน
ไปใส่เขาบ่ได้
ไป
ด้วย
เอาที่ละเอาเข้าแม่
เอา
เอา เข้าฮอตคือเอาล่ะเอาที่ละเอา
เอาไปใส่ปะ
จักเลย
เขาฮอดตัว
ขามบัง
กินสักตัวดิ
สามหมดแล้ว
เบิดกระดาษ
กินกินกินนี่นอนนี่ฮะ
โอ้
คือมาดีอยู่
อาจารย์ดู
เกมมาฝึกให้อาจารย์เองดิ
เอาไหม วันก้อนครับก้อนเนี่ย เอาที่ล่ะ ขึ้นว่าท่าน เซตสองเซตสอง ไป ไม่มีปัญหา
สองคนนี้ฝีมือพอๆกันเลยนะเท่าที่ดู
หาขาเดี๋ยวท่าน
นั่นแหละ
ท่าน
นั่นแหละ
เป็นไหน
นี่หักขานี่แหละ
โอ้ยอ่อนหักก้น
สังเกตจากการหักขานี่ดูฝีมือพอๆกันเลย
เนี่ยเดินไปกินอยู่เนี่ย
ร้อยหักขากันเลย
ไปเขาฮอตดีกว่าเขา ไปเขาฮอตไม่เบา ไม่เบา เอา
อย่าบอกนะเอาลูกแกใส่พี่ตาก
จับกินเลยดิเออ
เอาที่ละ
กินเดี๋ยวกินนี่ก่อนเออ
ว้า
ฝีมือไม่ธรรมดา
โอ้ยอ่อนหัก
สูสีสูสี
อ่อน ไป
กิน หาหน่อยมา
บอกไปเนี่ยบอกไปเนี่ย เขาปล่อยไปรถบ้างเนาะ
เอาย่างหนีไปเนี่ย
ไม่มีตัวอย่างแล้วละท่าน
ฮอตที่ออกแต่เอาตัวนี้ก็ย่างตรงมาเลยอย่างเดียวเนาะ
น่าออกมาได้ เจ้าอยู่ออกไหน
เอาสิขา
ขาไป
วาเลนติโน
ครับเป็นยังอยู่ลุงยิงสอง
เอาเอาโอ้ ท่านเอ้ยจะเป็นตัวกันแต่ว่า
กินหมู
โอ้ย ว่างบากไว้ปานยัง ไปดีกว่า ทีเด็ดพี่หลวงทำงานไหม
ไม่ทำงานมันรู้ทันแล้วกิน
กินซ้ำ
โอ้ยทางไปหน้าเขามุ่งก่อน ต่อแม่ต่อแม่อุ้ยต่อจริงต่อดี
มาแม่ต่อถิ่มเลย
มาได้มาได้
มานี่นี่มานี่
เออขึ้นไปล็อกขึ้นไปล็อกไว้โอ้ยต่อที่มีดีว่ะ
มาอีกมาอีก นี่ไปใส่
กิน เอาฟรีฟรีฟรี เออนั่นล่ะฟรี ไปเขาวัด
แลนไว้ไว้นะ
ไป เอาคือเห็นตอนนั้น
เป็นแนวนั่นแหละเป็นแนวนั่นแหละไปทางลัดเนาะ
เนี่ยมันเดินได้เนาะเดิน
ไปทางลัดเนาะ
ตั้งแต่เขาบ่ได้เดี๋ยวมา
เข้าไว้งอล่ะเข้าไว้งอล่ะ
ทางฮอตไว้
นะ ทางไปวะ เมื่อเรามาเข้าทางนี้วะ
เอาทางฮอดไว้ทางฮอดไว้ทางนี้
อืม
บอก
นี่จะเหลี่ยม
ได้กินมันจะได้แล้วนะ สงสัยเนาะ ตาเดียวเขาก็ขาตัว ไปทางนั้น มาทางนี้บสุด เนาะขึ้นนี้ไว้แต่งด ฟรีเลยนะ
เนาะ
เป็นอยู่สุด เร็วในเวลาเนี่ย
อะไร
ถูกไหม
จักนาทีครับ
บ่มี
เราไปจับ10 นาที
เอามีหลวง
เหลือจักนาที
โอ้เหลือหลาย
เหลือหลายท่านหัวดังแล้ว เอามันเร็วๆนะ
บ่ได้สิ
เอา เปิดกินแล้ว เราก็ซับล่างพิษแล้ววะห้อง มันมาล็อกได้แล้ววะ โอ้ผมมีประโยชน์เลยสองตัว
บอกว่าได้
มันไม่ยอมออกเว้ย กินจะบ่วะ เอาเร็วๆนะ ยางใส
อืม
เออสียางใส
นั่นเหนียว
เออ เล่นจอหักขา
ไม่ได้กินไข่ดอก
เอากินกันเด้อกินก็งดไว้แต่ว่า กิน ก็งดไว้แต่ว่า มาทำอย่างนั้นน่ะ
รอ
มาล่อเตะมาล่อเตะ เอ้ากินได้เลยตัวน่ะ กิน เปิดกินเปิดกิน เอา ว่าเปิดกินวะ
ยังไม่ได้
เปิดกินวะ อีหลีวะเออวะ ตายคนอีหลีวะ เปิดกินเราเสยเลยเนี่ย เอ้า นี่ยังวะ
ยังไม่ได้หรอ
เออ คิดอะไรวะเนี่ยเรา
ต่อ
เขาจะเปิดกินอยู่แล้วต่ออะไร
ยี่นะครับ
พี่อีหลีวะ ต่อปุ๊บเขากินนั่นนี่ โอ้ตาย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 
พี่เหรอตัวน่ะ
ว้าย
อ่อนเลย
เออ ทำอย่าง ทำอย่างกู
ยังมันยังมันยัง
โอ้เปิดกินได้โดนกับว่าเปิดเนาะ
ยังยัง
เออ
เดี๋ยวเรา
กิน
เออนะ กินรถเป็นยังวะ
ยังกิน
เออให้กินรถ
ยังกินยังกิน
เขากิน
เอ้ยเขากินอะไรเขาเข้าวัดไหนเนาะ ไปต่อเข้าวัดอีกครับตัวเขา อะไรก็มุ้งอยู่เอา
เอาขึ้นมากินตัวนี้ก่อนโอ้ย
กินตัวนั้นละเขาไปทำอย่างได้นะ
เขาก็ฮอตว่ะ
เฮ้ยเขา ว่าเขาอีกอ่ะ
ว่าเขาแล้วนะ
กินได้แล้วน่ะ นี่ไปไหนกับมุมอีกไล่กับมุมอีกไล่กับมุมอีก เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ย
เออไล่กับมุมจ้ะ
นี่ตัวเนาะ
กิน กินพ่อมัน
กินก็ อย่าขาห่อ
กันได้
โอ้ยแล้วใครเขากินได้โดน